ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็พบกับผม HighQuiet อีกเช่นเคย นี้นั่นอยู่ในเกม Blue อะไรไม่ใช่ Blue Archive ครับผม <coughs> ก็วันนี้นั้นเราจะมาทำคลิป เปิด Gacha กัน แน่นอนผมดองเพชรไว้เพื่อรอตัวนี้โดยเฉพาะเลย 33,000 เพชร เพื่อรอตัวละครนี้อัปเดตวันนี้เลยวันที่ 28 ครับผม โอเคมา นี่เลยครับผม น้องอาริสึนั่นเองใช่ป่ะ ใช่ไหม ใช่แหละอาริสึน้องตัว <laughs> น้องม่องปืนโตของเรานั่นเองครับผม โอเคมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามา <coughs> รู้สึกว่ามี2ตัวใช่ไหมอีกตัวนึงก็เป็นยูสึอันนี้อาริสึ มาดูกันว่า 33,000 เพชรผมจะใช้ไปทั้งหมดกี่โลเพื่อจะเอาน้องอาริสึ มา เปิดเลย เพื่อเป็นการเสียเวลา จัดไป มาขอแจมแจม ปึ๊บ ไป เอ๊ะสองฟ้าใช่ไหม น่าจะเกิดหรือเปล่าสองแรกก็คงจะเกิดแล้วเนาะลายเซ็นเพื่อความสิริมงคล อะ <laughs> กดปุ๊บมันไปเลยเหรอโอ้โห นั่นไงอย่างตามที่คาดไว้1 ดาว 2 ดาวมาเต็มเลย ไม่เป็นไรเราเก็บเศษไว้อัพตัวถือว่า ออเดิร์ฟก่อน โลแรกออเดิร์ฟ ฮานาเอะ2 ดาว โอ้โห เกลือ มาตัวใหม่ไหมโอ้โหตัวเดิมตัวซ้ำโอเคผ่านไปแล้วเอ้ยอ้าวตัวนี้ผมไม่เคยมีหรอเนี่ยโอ้โหเพราะว่าผมไม่เคยผมเปิดการผมยอมรับเลยว่าผมดองเพชรไว้แต่เกมเปิดผมเปิด Gacha ไปอยู่แค่60 ครั้งเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมบอกให้ว่าเดี๋ยวหลังจากเปิดเสร็จเดี๋ยวเปิด ตู้เอาอาริสึเสร็จเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ว่าผมเปิดไปอยู่ผมเปิดไป3ดาวแค่2ตัว ไอ้3ตัวน่าใช่ โอเคมา โอเคผ่านไปแล้ว10โลแรกเกลือนะครับผม ไป จัดไป มา ขอแจมแจม3ดาวจงมาจงสถิตอยู่กับข้าอย่าเอาเกลือมาให้กูเยอะได้โปรด เพื่อความสิริมงคล เพื่อความสิริมงคล <laughs> ฮัลโหล เกมเกลียดกูปะเนี่ย ขอย้ายหน้ากล้องแป๊บนึง อาจจะบังหรือเปล่า ย้ายฝั่งนี้ เกลือจัดจัด ปีตัวหนึ่งดาวทั้งนั้นเลย2 ดาวมาตัวเดียว โอ้ตายแล้วเกลือ นี่ที่ผมก็ไม่มีบริจาคเลือดมานะทำไมดวง Gacha ผมยังเกลืออยู่เหมือนเดิม ปริง โอ้โหตัวซ้ำด้วยใช่ไหมนี่แหละโอ้โหซ้ำหมดเลย โอเคผ่านไปแล้วครับ20 โล หมดไปแล้ว 2,400 เม็ด3 ดาวยังไม่โผล่ไปเลยสักตัว ไป จัดไปรอบที่3เฮ้ย ไปมีอะไรแปลกๆไหมมีอะไรไหม ปึ๊บ2โอ้โห2ไฟล์อีกแล้ว ไม่น่าสืบเลย นี่หยิบไป เส้น ชิป ไม่ได้ โอ้โห2 ดาว3 ตัว โอเค ฮาราเอะตัวซ้ำได้จากโลแรกเลย เอ้ยคาโยโกะเอ้ยตัวนี้ตัวใหม่ผมไม่เคยได้ โอเค1 ดาวมา โห ทำไมโหโคตรเกลือ เรทกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย <laughs> เรทกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮัลโหลถามก่อน ถามใจ เธอดูเรทกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหทำไมมันเกลือจัดๆเดี๋ยวต้องใช้ ขอพลังจาก ท่านอารุก่อนอารุ ช่วยฉันทีช่วยฉันเปิดได้ตัวใหม่หน่อยฉันไม่มีตัวใช้ <laughs> เปิดต่อ นะโลที่4ไป โล30 โลผ่านไป สีลุงยังไม่มีสักตัวมา ไปเลยอีก10วืดเอามา ขอแจมแจมขอแจมแจมจะแจมไหมเนี่ยสองฟ้าสองฟ้า นี่ไง บินมาเลยเฮ้ย โอ้ โหเกลือจัดจัด โอเคมาตัวหนึ่งดาวตัวซ้ำไม่เก็บไว้ปั้น เอาปั้นมาใช้ก่อน อยากทำไมคนอื่นเขาดวงดีกันจังเปิดแป๊บเปิดแป๊บแป๊บได้อะผมไม่เห็นได้อะไรเลย นี่ผ่านไปแล้ว40 โลเนี่ย ได้ตัวซ้ำมาเนี่ย เอ้ยไอตัวใหม่โมโมอี อ๋อ ผ่านไปแล้ว40นะครับผ่านไปแล้ว40โล3ดาวยังไม่มา เอ้ย แค่ถือนี่ไงยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาสับขารอก่อนเฮ้ยไปโลที่50เฮ้ย ไปขออยากการันตีได้ไหม เฮ้ยสีม่วงใช่ไหมสีม่วง เฮ้ยอันนี้น่าจะของแจ่มไป เอา โลที่50มาเฮ้ยสีลุงมาแล้วตัวอะไร สีลุงมา เอาละ ใบต่อไปนี่แหละ ไอ้อารุอาริสึจงมาไม่ใช่อารุ อาริสึจังมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย มัน เฮ้ยมาแล้ว โอ้โห นี่นะครับน้องตู้เย็น ที่ผมรอโอ้โหอุตส่าห์ดองเพชรรอตั้งนานในสุดเธอก็มาแล้วโลที่50หมดไป50โล โอ้โห โอเค ผมพอใจแล้วได้มา หมดไปทั้งหมด50โลก็ถือว่า ก็เจ็บอยู่แต่ยังไม่มากเท่าไหร่ เพราะผมเองก็อยากไว้ ผมเองก็อยากจะดองเพชรไว้รอตู้ การันตีอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมจะได้ เอาไปเปิดหาตัว limited ซึ่งผมรออยู่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ผมรอเปิดดูอยู่ โอเค สุด ได้มาแล้วหมดไปที่50โล ใจจริงก็มีตัวละครหลายตัวที่อยากได้เหมือนกันนะแต่ ผมเก็บไว้ก่อน2ดาวไอ้ตัวนี้ผมมีแล้ว มา ตัว โอเคคาโยโกะ โอเคถือว่าหมดไปทั้งหมด50หมดไปทั้งหมด50โลนะครับผมสุ่มไป50รอบ ก็ ถ้ารอบละ 1,200 ก็50รอบก็ ลงไปหมดผมเสียไปทั้งหมด 6,000 เพชรใช่ไหม จาก 3,300 เหลืออยู่ 2,700 ใช่ หมดไปหมด 6,000 เพชรนะครับผม บอก ผมดูบอกให้ดูให้นี่ครับอัตราการได้คือ 0.7 นะครับผม โอ้โห 0.7% ก็ ถ้าเกิดใคร ถ้าคุณผู้ชม อยากสุ่มก็ทำบุญก่อนแล้วค่อยสุ่มครับเชื่อผม นี่ไอ้นี่ ผมจะดีผมยัง ไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่เนี่ย โอเคก็วันนี้ผมมาสุ่ม Gacha ดูก็ ถ้าเกิดตู้ limited ตู้ต่อไปมาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มทำคลิปเปิดสุ่ม Gacha ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ เอาไว้ขอบคุณก่อนนะครับสวัสดีครับ